ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วเนาะ อ่าหลายคนก็ว่านะคะงวดที่แล้วว่ามันเป็นตะมาบ่ล่ะเชบานะคะบางคนก็คอมเมนต์ว่าโอ๊ยตัวเลขบ่เรียงกันบ่เป็นตะมาคือทุกงวดนะคะ อ่างวดที่แล้วมันยากนำปัญหาตัวที่ว่าเลขเพิ่นบ่เรียงกันเนาะ อ่าหลายๆคนนะคะมันยากนำปัญหาที่ว่า อ่าตัวเลขเพิ่นบ่เรียงกันคือทุกงวด หลายคนก็คอมเมนต์ว่าเออมันน่าสิพลาดงวดนี้ล่ะนะคะ อ่าก็ทุกอย่างนะคะก็ให้เบิ่งไปเป็นแนวทางนะคะเนาะ คือทุกรอบเฮาเบิ่งมานะคะพ่อเพิ่นแนวทางของพ่อเพิ่นมันสิเรียงบ่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า หก สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง บานมางวดวันที่หนึ่งกุมภา นะคะ ที่จริงคุณพ่อเขียนให้มานั่นฉบาเขียนผิดเพิ่นเขียนสาม สาม สี่ หก แปดนั่นล่ะฉบาเขียนผิดเอาสี่ขึ้นก่อน แต่ว่ามันขามไปเนาะที่จริงมันจะต้องเป็นสาม สี่ ห้า หกแม่นบ่ห้ามันบ่มีขามหกไป นะคะ ห้าไม่มีก็เป็นหกบัดนี้นะคะหกที่จริงนี่มันสิเป็นเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะคะมันบ่มีเจ็ดบัดขามไปแปด หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่า เอางวดนี้แล้วมันสิหลุดเลขมันบ่เรียงคือจังทุกงวดอ่าคือจังสถิติย้อนหลัง บางคนเพิ่นก็ว่า บ่เป็นหยังบ่เรียงก็สร้างขอแต่ว่าให้เลขมานะคะอันนี้คือฉบับอ่านคอมเมนต์เด้อนะคะบอกให้ฟังนะคะ แนวทางนะคะทุกสำนักมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดค่ะ นะคะใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะแต่ว่างวดที่แล้วแนวทางของคุณพ่อเพิ่นนะคะ เป็นหยังเหตุผลคือวันใดตัวบ่เลี่ยงฉบาก็ได้แจ้งไปแล้วว่า มันติดเลขดับมันตรงเลขดับนะคะก็เลยได้คัดออกนะคะมันเหลือแค่ สี่ สาม หก แปดนี่ในสี่ตัวนี่มันต้องมาหลักหน่วยนะคะถ้าผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆให้เอามาใส่หลักหน่วยคุณพ่อ อันนี้คือฉบาแจ้งไปเนาะปรากฏว่าสามมาค่ะ หกกับมาแต่ว่ามันเป็นหลักสิบนะคะซึ่งอันนี้เฮาบ่เกี่ยวกันอยู่แล้วมันออกหกสามเนาะเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วยค่ะ อาผู้ใดติดตามแนวทางของพ่อกล้วยนะคะสูตรนี้เก่งอยู่เด้อค่ะออกศูนย์หกสามเนาะค่ะเนาะนะ ศูนย์หกสามค่ะเข่าสามเนาะ นี่ล่ะอันนี้ชบาสิเก็บไว้ กระดาษมันเบิดแล้วชบาสิใส่แผ่นใหม่แต่ว่าสิเก็บไว้สถิติไว้ให้ ทุกคนเบิ่งคือเก่าเพราะว่าผู้ที่เขามาติดตาม อ่ารับชมใหม่กะ มีอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาไว้ให้ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่นะคะได้เห็นสถิตินำผู้ที่เบิ่งประจำอยู่ทุกงวดอยู่แล้วก็สิเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามัน เข้าบ่หรือว่าจังไดนะคะ ถ้าผู้ใดติดตามฉบาตลอดทุกงวดนะคะสิได้เห็น อ่ะผู้ที่เขามาติดตามไม่ก็อ่านคอมเมนต์ก็ได้นะคะเพราะว่าคอมเมนต์พี่เพิ่นขอเรียกร้องกันมาหลายน่ะมันก็มีอยู่แล้วเนาะ อ่ะมื้อนี้นะคะมาเบิ่งนำกัน บ่ต้องใจร้อนค่ะได้แท้นะคะเนาะ ว่าจังได๋ฉบาก็เว้าให้ฮอดแปดนาทีคือเก่านะคะบางคนก็ว่า เออเว้าหลายแท้แอดค่ะยอมรับค่ะว่าเว้าหลายเนาะถ้าบ่เว้ามันก็บ่ฮอดแปดนาทีค่ะที่จริงที่จริงแอดมินน่ะบ่ได้อยากเว้าหลายบ่ได้อยากเว้าโดนดอกค่ะเพราะว่ามันเมื่อย มันเมื่อยอยู่เด้ค่ะเพราะว่าอ่าเฮาเว้าแบบว่าบ่หยุด ตลอดเวลาแปดนาทีสิบนาทีนี่บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้ค่ะ เมื่อยค่ะแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่ของเฮานะคะเพราะว่า YouTube เพิ่นกำหนดมาแบบนั้นนะคะมันต้องเฮ็ดตามหน้าที่ ตามงานที่เฮา ต้องเฮ็ดเนาะ คุณพ่อคุณแม่เขามากับผู้ที่เพิ่นอ่า ให้กำลังใจเนาะกะคอมเมนต์ให้กำลังใจก็หลายหลายค่ะ ผู้ที่เพิ่นย่องฉบาโอ้ยเว้าดีเนาะฉบาอ่ะเว้าไปโลดลูกแม่มักฟัง นะคะคอมเมนต์แบบนี้โอ้ยฉบาดีใจหลายนะคะพอได้มีกำลังใจ หาคลิปหาแนวทางเด็ดๆมาให้คุณพ่อคุณแม่อีกนะคะ อ่า หน่วยบนนะคะของพ่อกล้วยคือเก่าด้วยค่ะเด้อ กระดาษแผ่นนั้นมันเต็มแล้วนะคะฉบาจะมาเขียนไว้แผ่นนี้ เฮาก็มาเบิ่งนำกันนะคะว่า ตามสถิตินะคะ มันเดินยาวมาอยู่แล้วนะคะเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิหลุดงวดใดเนาะ ก็คือจังฉบาสิลงไปให้ ทุกคนนะคะจนสุดกระดาษแต่ละแผ่นเฮาก็ถามมาลุ้นกัน มันสิเดินยาวไปจักงวดมันสิหลุดจักงวดเฮาก็สิได้รู้ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะได้มาแล้วก็บ่มีกักดอกค่ะฉบาฟ้าวปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าหยังนะคะ อยากให้ทุกคนถือค่ะผู้ใดซื้อถือแล้วฉบาก็ดีใจนำ อ่าบางคนก็ว่าพ่อได้ ค่าให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนอยู่กับลูกกับหลาน บางคนก็พ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ ฉบาก็เฮ็ดนะคะก็ได้ยอดไลค์ยอดวิวนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ที่เขามารับชมนะคะฉบากะ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เป็น กำลังใจจากยอดไลค์ยอดแชร์นะคะฉบากะ อ่าสิ่งตอบแทนก็หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่คือกันนะคะ ก็อยากให้โชคให้หมานกันทุกคนนะคะ บางคนเพิ่นก็บ่มีดวงแคปไว้ บ่ซื้อก็มีบ่มักนำนะคะบางคนเพิ่นก็ซื้อ เอาใส่ล่ะ ฉบาก็ว่าสิเขียนบ่ทันล่ะเห็นอยู่เด้ค่ะนี่ บ่ทันได้เบิ่งแหมค่ะรู้แต่ว่าพ่อบ่เขียนมาว่าหลักหน่วยบนนะคะแต่ว่าฉบายังบ่ได้เปิดเบิ่งว่าแม่นมีตัวใดแน่ รอบนี้หลักหน่วยพ่อให้มาห้าตัวแต่ว่าตัดถิ่มสามตัวเด่นให้แค่สองตัวค่ะ ตัดถิ่มสามตัวเด่นให้แค่สองตัวนะคะ อ่ะฉบาเขียนลงให้เบิดเลยเด้อค่ะทั้งห้าตัวแล้วก็ปกติคุณพ่อจะได้สี่ตัวนะคะเดี๋ยวฉบาต่อสายหาคุณพ่อก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ว่ารอบนี้คือได้ห้าตัวเนาะ อ่ะเดี๋ยว ฉบาต่อสายหาคุณพ่อสักครู่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อสิรับบ่น้อค่ะ อ่ะคุณพ่อบ่รับนะคะเนาะเดี๋ยวจังไดฉบาสิมาถามให้ เอฟ ซี เพิ่มเติมก็แล้วกันฉบาเอาเป็นว่าฉบาลงเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มไปก่อนเนาะเพราะว่าต่อสายหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อบ่รับ นะคะว่าสิถามว่ารอบนี้เป็นหยังคือได้ห้าตัวเนาะคุณพ่อหาตัวตัดบ่ได้หรือว่าจังไดนะคะ ชุดใหญ่มันคือได้ห้าตัว แปด แล้วก็เก้า นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองให้คุณพ่อโทรกลับหาฉบาก่อนเนาะถามจังไดฉบาสิมาแจ้งเพิ่มเติม เรื่องแนวทางเลขของคุณพ่อกันแล้วกันนะคะ อ่ะตัวที่คุณพ่อขาทิม เอา แป๊บหนึ่งนะคะเด้อเมจิกฉบาหมดเอามาผิดอันแน่เลยนะคะ อ่ะ ศูนย์ตัดทิ้งค่ะ สองตัดทิ้งค่ะ แปดตัดทิ้งค่ะ เหลือหนึ่งกับเก้าค่ะเป็นหลักหน่วยบน นะคะอันนี้เราก็วางไว้เนาะ รอบนี้ ถ้าเติม เอาไว้ถ้าใส่ตัวที่มันออก ตัวที่คุณพ่อเด่นค่ะ หลักหน่วยบนเด่นหนึ่งรองเก้า นะคะอ่ะชัดเจนบ่ค่ะชัดเจนอยู่เนาะ อ่ะใบเก่าใบใหม่นะคะแคปหน้าจอนะคะมันเต็มแล้วนะคะได้เปลี่ยนกระดาษด้วยค่ะเด้อ นะคะมันเต็มแล้วนะคะเปลี่ยนกระดาษค่ะ หลักหน่วยบนค่ะ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า รอบนี้ตัวเลขก็ข้ามกันอีกนะคะ แต่ว่าศูนย์หนึ่งสองนี่เลี่ยงอยู่เพราะมาหอดแปดกับเก้า นะคะหอดสองแล้วที่จริงมันต้องเป็นสามเนาะ แต่ว่าสามบ่มีโดดไปแปดแล้วก็โดดไปเก้าเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างรอบนี้ได้มาหาตัว แล้วก็คุณพ่อตัดออกสามเหลือสอง นะคะ เดี๋ยวฉบาสิโทรถามคุณพ่ออีกว่ารอบนี้ คือได้หาตัวนะคะ แล้วเลขมันกับบ่เลี่ยงกันนะคะ อีกอย่างฉบาก็คิดว่าคุณพ่อน่าสิว่า มันติดตัวดับ นะคะ หรือว่าคุณพ่อสิตัดออกได้ ตามสูตรได้มาหาตัวแล้วตัดศูนย์ตัดสองตัดแปดออก เหลือแค่สองตัวนะคะ แต่ว่าคุณพ่อตัดแม่นเด้ อันนี้เดี๋ยวฉบาให้เบิ่ง อันนี้คือที่คุณพ่อส่งมาให้ฉบาเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ คุณพ่อให้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ คุณพ่อตัดแปดตัดศูนย์ตัดหนึ่งออก ตัดแปดตัดศูนย์ตัดหนึ่งออกเข้าเก้า นะคะ แล้วก็มางวดวันที่หนึ่งกุมภา งวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ คุณพ่อให้สามเอ้ยให้สี่ให้สามให้หกให้แปด นะคะ มันก็เข้าสามอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อก็ถือว่าตัดให้เฮากะถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ เอารอบนี้นะคะ คุณพ่อตัดให้ศูนย์ สองแปดตัดทิมแล้ว แต่ว่า เอฟ ซี มักศูนย์มักสองมักแปดก็เก็บไปได้ แต่ว่าส่วนตัวของคุณพ่อนี่มันดับ ที่ตัดทิมเนาะ เดี๋ยวจะบามาแจ้งอีกรอบนึงเพราะว่าต่อสายหาคุณพ่อบ่ติดนะคะ อ่า คุณพ่อติดอยู่แต่คุณพ่อบ่ได้รับเนาะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าคุณพ่อฟันมาแล้วก็สิเป็นตัวนี้เลย จะบ่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ คือได้มาแล้วบ่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ เลขหลักหน่วยของคุณพ่อ คือลงจบคลิปเดียวนะคะ ทุกรอบนะคะ ทุกงวดที่ฉบาลง นะคะ เอฟ ซี จะเห็นแค่รอบเดียวนะคะเนาะ เอาฝากตอนกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งมักตัวที่คุณพ่อขีดทิมก็ซื้อได้เด้อค่ะเด้อนะคะบ่ว่ากันเนาะสูตรไผสูตรมันค่ะ แนวทางก็ดับบ่คือกันดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตร ของไผของมันนะคะ มันบ่คือกันแน่นอนนะคะ เอาสุดท้ายนี้นะคะฉบาขอลา เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง ภูผาชาแนลนะคะฉบาพารวยไปก่อนด้วยค่ะเด้อไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ